สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ในเกมขโมย brainrot นะครับเมื่อกี้
Berry berry bicus dicus bombicus.
เฮ้ยคุณอยู่ฐานข้างๆผมเลยอ่ะ
เฮ้ยเลิศนะ
มีเห็นมันเลนนีน่าแล้วก็
Pizzanini. Fluri flura.
นั่นฐานใคร
Nina Bombardino.
คุณอยู่ตรงไหน
ฐานข้างๆคุณไง
คุณรู้ตัวจริงอยู่ไหน
อยู่ในฐานเนี่ย ฉันว่าจะขายนะเพราะว่ามัน
คุณผมอยู่ตรงนี้ ผมนี่มาเปียโนผม
โอ้
จะได้ตัวเดียวถ้าตัวไหนมันแดงผมก็เอาตัวนั้นแหละ เฮ้ยตัวนั้นเอ็ม
Nubini Pizzanini.
โอ้ my god my M โอ้ ฐานของคุณเปิดออก เอ้ยตัวนี้ตัวนี้มา
อยากได้อ่ะ
มันแพงมากเลย ผมไม่ได้สักทีเนี่ย
Cavallo virtuoso.
ผมได้กระบาโลวิลิโตอู้กระบา
Cavallo virtuoso.
คุณอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่นี่
อยู่กับคุณเหรอ ไม่อยากได้เหรอ
ไม่
แล้วคุณเอาไปหาคุณทำไม มันไปทันเพื่อน
ขโมย brainrot ของเพื่อนมาแล้ว
คุณได้นูพิซซ่านูพิซซ่าตัวนั้นมันขายได้1 บาท 1 บาทต่อวินาที
นั่นแหละ
แต่คุณอยากได้ทองใช่ไหม ผมต้องการเอ็มอ่ะ
เราซื้อมาขายเล่นเฉย
ไม่เอา เอาที่ตัวแพลงแพลง เปียโนเปียโนเปียโน
อันนี้แพงไหมอ่ะ
ไหน
Frigo Camelo.
ไม่ วิกูคาบรีโด
Frigo Camelo.
มันเคย แยกกันซื้อเหรอเนี่ย
ฮิฮิฮิ
มีตัวม้าด้วย1 ล้านแล้วเหรอ ม้าเปียโนขอเรียกเปียโนก่อนดิงดิงดิงติ้งติ้งดิงดิงติ้งติ้ง เออ21วิ
อุ้ย
ถ้าของคุณจะถูกเปิดออก
ว้าย
ถ้าของคุณเปิดออกไปเลยไปเลย คุณเอาสปริงนี้ดิสปริงนี้แล้วก็เอาไม้ทาวเออร์
ใช่ฉันเอาสปริง
คุณไปทำไม ขายไม่แพงขายไม่แพง
อุ้ยอันนี้ของใครอุ้ย
ตัวนี้ไงที่ผมต้องการตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้ไงที่ผมต้องการ
Leru leru lerule.
ผมอยากได้เร็ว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 
Leru leru lerule.
ขโมยกันฉ่ำมาก
นี่ผมเองดู นี่ผมนั่งหน้านั่นเนี่ย
อ๋อ
Leru Lerule lerule. Bambini crostini. Ta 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 sahur. Nubini pizzanini.
ในฐานผมเนี่ย
หาซื้อตัวแพงๆก่อน ออมมีตัวเดียวเหมือนพี่อุ๋มเลย
Pipi kiwi. Bambini crostini.
หาซื้อยากจังอ่ะ อุ้ย อุ้ยฐานของเราเปิดแล้วขโมยของพี่อุ๋มไปแล้วออม
ช่างมันช่างมัน
ของพี่อุ๋มไปแล้วเหรอ
หาย
Nubini pizzanini.
เมื่อวานผมได้ยินว่าซิกมา
Nubini.
อยากได้ lucky block อะ lucky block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  นี่ไง lucky block ใหม่ lucky block lucky lucky เอ้ยผมต้องการจีโจ้
Bambini crostini.
บรานี่ก็ซีนี่เอามาเอามา
แกล้งเพื่อนดีกว่า
Gangster Futera.
ตัวนี้แป๊บเดียวก็ได้พันแล้วเนี่ยอู้ ผมต้องการตัวนี้ผมต้องการตัวนี้
Fluri Flura.
ไม่มีตัวแพงๆของเพื่อนมีชั้นสองเหรอ
เอ๊ะทานของคุณถูกเปิดออก
ไม่เป็นไรพี่อุ๋มไม่มีของอยู่แล้ว
อ๋อ
นี่พี่อุ๋มสโตเล่นมานะครับ เนี่ยคนนี้ที่เขามีของเยอะเพราะว่าเขาไปขโมยของเพื่อนมา เฮ้ยชีตบอะ โดนตบ
ผมจะได้อีกเหรอผมได้5M ร้อย
<laughs> ยกมาแล้วครับยกมาแล้ว
จากบ้านข้างๆใช่ไหม
ใช่แล้ว แล้วเราก็ขายไป ขายครับ เอาของเขามาแล้วเราก็เอาไปขายครับ
Nubini Pizzanini.
ไม่ไปไม่ก็ได้
ทำไมคนนี้เขาซื้อแต่หนูพิซซ่า
โอ้โหอยากได้ตังค์เยอะๆเลยไหนไงน้องพิซซ่า
แต่หนูพิซซ่ามันราคาถูกนะ
17เอง
ใช่17 บาทต่อวินาที
Trippi troppi.
ดิบปีดอกปลี
Fluri flura.
อุ้ยตัวแพงๆหายากอ่ะแล้วเพื่อนก็ขโมยของเราไปแล้วอ่ะ อยากได้คืนอ่ะ อุ้ยคนนี้เขามีชั้นสองออมทำไงให้มีชั้นสองอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ผมอยากได้ปลาวาฬกล้วยอ่ะ
เอาสิ
คุณเฮ้ย คุณเอาก็ได้นะ
มันราคาไม่แพง อุ้ยอันนี้ฐานของเพนไทยแลนด์เหรอเนี่ย
โอ้ย เออใช่ผมมีแต่ขาทิกมาเลยนะ
Bambini crostini.
มา
Cacto hippopotamo.
ผมได้แฮปบอดี้บิโดตัม อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ตัวหนังแพงเอามา
Rhino tosterino.
ผมได้ละเอาตัวดีๆเลยผมได้ขนมปัง โคตรเซียนอ่ะ
Trulimero trulicina.
50 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ขายแพง ไม่เอาไม่เอา ผมได้ตัวจริงๆเท่านั้นเลย โอ้ my god จะได้สิ่งนี้จะได้สิ่งนี้คนนี้ตังเท่าไหร่คนนู้นน่ะ
นี่
ไหนคนนู้นน่ะ
36 ล้านบาท
100 เค100 เคเอามา100 เค อู้100 เคเอง
Ballerina cappuccina.
เละเละสิดาอู้อู้อู้ ลูกกระโดดมาแล้ว ไม่ จิงโจ้จิงโจ้มาจิงโจ้มา
Nubini Pizzanini. Bambini crostini.
นี่ผมชอบบันนี่โกซินดิ ผมได้บันเลนตัวทองด้วย อู้
อุ้ยโนพิซซ่า
โนพิซซ่าตัวสีอื่นมันขายได้แพง ใครตีผมอ่ะ
ฮะ
ที่เห็นอุ้มอยู่เลย
ไม่เพื่อน
อุ้ยโหมีตัวหลายตัวมากเลย ขโมยได้นะขโมยได้ขโมยได้ผมไม่ด่าหรอกผมไม่ด่าหรอก